August Style.
ครับโค้ชตูนครับ
ต้องเร่งดิ
โค้ชตูนพบที่กองรายการด่วนครับ
ไอลินไอลินหนีไป
โค้ชตูนครับ
ไอลินไป
พบที่กองรายการด่วนครับตอนนี้มีปัญหาครับ
อีกหอมขึ้นไปอีกพาขึ้นไปน้ำปั่นน้ำปั่น แต่งดีๆ
มาแล้วครับตัดมาที่สนามสองกันอีกครั้งครับหมายเลขสิบเก้าได้บอลแล้วซัดมาตรงกลางพูดเด็กผู้หญิงคนนี้ดูครับความสามารถควายสวยครับแล้ว เอา
เกตกลับไปตำแหน่งเซนเตอร์
โอ้โหกรรมการว่ายังไงครับเป็นลูกที่จุดโทษครับมา
ไอลินไอลิน
เสียเหลี่ยมนะครับตรงนี้ไปดูภาพช้าครับดึงกลับมาทางซ้ายแล้วก็เดินเกี่ยวขาครับ
มันจะโดนวิ่งหนึ่งกิโล
โอ้โหลูกนี้สกัด
เองอ่านไม่อ่านเกมเอง drop รอตลอดเลยไม่เดินเลยนะ
ดูคู่ดูคู่ตัวหลังตัวหลังอีกตัวต้นต้าหลังอีกตัว
ต่อเล่นต่อเล่นต่อเอาใหม่เอาใหม่ยังได้อยู่ เดินหน่อยเดินหน่อยเดินชนหน่อยเดินชนหน่อยไหม
เราไม่ตื่นตัวเองเราไม่ตื่นตัวเป็นสมาธิก็เล่นได้หมดแล้ว
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย
ถึงถึงถึง
สามประตูต่อหนึ่งครับเชียงรายอะคาเดมี่ครับขึ้นนำ เอส เค อะคาเดมี่ครับ
เดินชนนิดนึงเดินชนนิดนึง
เปิดก่อนไม่ได้เปรียบครับคุณตูน
เอสเอสเอสเอา
เปิดก่อนโดนไปสามตูนแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับสนุกสนานครับเด็กๆวันนี้ก็ดีใจกับทีมนางซาด้วยครับทำสำเร็จแล้วครับ น้องเล่นได้ดีมากครับวันนี้
ไปเลยข้างบน
เดี๋ยวสักครู่จะมีพิธีรับถ้วยครับแล้วมาอีกครับโอ้โหมาชุดใหญ่แล้ว
เวลาก็ถึงอ่ะงั้นตายต่อเดียวเลย
วันนี้ เอส เค Academy แน่นอนครับแมตช์นี้นี่ได้เจอของจริงรับรองได้ประสบการณ์ที่ดีครับ
ไอ้เกตเรื่องตัวเองหน่อยเดินช็อตเชฟเร็วเฮ้ยเรามาตาม
กลางกลางหน้าประตู เก้าอ่ะเจ็บไปเจ็บไปเจ็บไป
มาตัวเดียว
เด็กเข้าข้างในดิ
เข้ามาตรงกลางห้าสิบห้า
คอมเมนต์คอมเมนต์เข้าไป
ยังติดข้าวต้มมัดครับ
ไปเลย โอ้โห กลางก็พอแล้ว
นี่เล่นสิงชิงจังหวะ
เดินชนเร็วเดินถึงเร็ว
กันหนีมาทางนี้ดิกัน
เอ็ด เอ็ด เร็วคิดเร็วไปคนเดียว
หมายเลขเก้าเชียงรายอะคาเดมี่
วันนี้เล่นเร็วๆดิคิดช้าเลย
ลูกนี้เตะแรงกว่าผมเตะครับ
ไหนไอลิน
โอ้
ปีวิ่งหน่อยดิปี
แต่ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้เสียดายครับ
ถอนตัวเองมาบอล
ส้มหล่นแล้ว
ขยับเกมรับเลยเกมรับสำคัญ
ถอนตัวเองมาทาง
ถ้าเป็น
เลย
นี้ดิ
พี่วิทย์นี่จุนแน่นอนฮะ
อย่าเล่นลุกอย่างเดียว เหนื่อยหน่อย
ไอ้กลัวอีกแล้วโอเชียนโอเชียนกลัวใช่ไหม
ดูคู่ตลอดเฮ้ยเช็คหน่อยไม่ใช่ดูอย่างเดียว
ปานปานปาน
โอเชียนกลัวเดี๋ยวโค้ชเปลี่ยนออก
เนี่ยไอ้แม็กมาหนึ่งคู่อีกแล้วไม่
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับในสนามที่สองครับเป็นเชียงรายอะคาเดมี่ขึ้นนำอยู่ครับสามประตูต่อหนึ่งครับ
อ่าหมดครึ่งแรกค่ะ
โต้แทนหมีภู
รู้ไหมสองประตูที่เราโดนอ่ะโดนเพราะอะไร
เอาค่ะมาชมครึ่งหลังกันนะคะ
มาดูสนามที่สองครับเริ่มครึ่งเวลาหลังครับ เจ้าออมทรัพย์ครับสลานนท์ครับของเราครับ ให้มาที่เจ้าเชียนแล้วผ่านไปเจ้าคนนี้ลูกนี้โล่งๆยิงได้ไหมโอ้ บอลไปพันแข้งพันขาไปเองครับ
สมาธิดีๆสมาธิดีๆ
สามตัวรับสบายแล้วยกมาลูกนี้เอาผาสกัดออกมาครับมาครับเอาเด็กผู้หญิงลงมาสู้ครับ
เอาแล้วกัน
คาราเต้คิกลูกนี้หลุดมาสลานนท์รับสบายครับ สลานนท์ครับเราชอบสลานนท์ครับเราก็เลยเรียกสลานนท์ครับ
เลมอนนิ่งอีกนิดนึงเลมอน
ไปเลย
ไปแล้วปล่อย
ไปเลย
มาแล้วเด็กผู้หญิง
เท้าอย่างเดียวเลย
ในเวลาสิบหกสิบหก
ไอ้กิด โลเอาโลเอา
มาดูลูกนี้โอ้โห เลมอนเล่นดีเลยครับแบบนี้
ไอ้ยอดคู่เลยนะกดดัน
เมื่อเช้านี่โดนโค้ชด่าอย่างเดียววันนี้เอาจริงนะครับ
สองถ้าถ้าเขาเซตบอลอ่ะ ปีกชนปีกเลย
รับรองจะได้ประสบการณ์ไว้เยอะครับเจอกับเชียงรายอะคาเดมี่ของจริงของแท้ครับจังหวัดเชียงรายนี่
ไปข้างบนดิเกเซตบอลมาข้างบนบอลไหมเร็ว
เราไม่ต้องสนใจเรื่องผลการแข่งขันครับ
เดินปีกเดินปีก เปลี่ยน
สนใจเรื่องประสบการณ์ที่คุณได้รับในวันนี้ครับ
มาไป
มาดูทางสนามที่หนึ่งครับแปดสิบแปด ก็ยังเป็นทางด้านเชียงรายอะคาเดมี่ครับนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับลูกเดียวยังมีโอกาสครับ ในสนามที่หนึ่งรุ่นนี้ไม่เกินสิบสามปีครับ
ปีกเดินปีกเลยเดินเลยเดินเลยไอ้ทุกคุณอย่าต่ำดิ ไอ้เล่นให้ได้สองตัว
โอ้โห สนามสองตัดมาเกือบโดนแล้วสลานนท์ยังเซฟได้ครับ
ไอ้เซนเต้ขยับช่วยหน่อยเซนเต้กดดันข้างล่างเรา
เก็บบอลลงเก็บบอลเล่นเออต่ออ่านต่อ
โตเร็ว
กินดีบอลเออ
แล้วเชียงรายเอาเข้าเด้
เฮ้ยวีออสไก่เต้คนละฝั่งคนละฝั่งคู่คนละฝั่ง
โอ้ ยยังไม่ได้ประตูครับ
ปีกเดิน ทุกคน ทุกคน ทุกคนเดินเดินชนแบ็คเลย
ไปเลยไปเลยดอกปีเอ้ยปีต้องขยันหน่อยปีต้องลงคู่หน่อย เล่นให้ไวปีปี ปี ปีคิดเร็วหน่อยบอลเด้งแล้ว
พร้อมยัง
เดินชนเดินชนอย่าถอยเดินมาเข้าคู่เลยเข้าคู่
เนทเอาไปแล้วนะ
ไอ้ข้างหน้ากดดันหน่อยนะสองตัวแล้วนะ
เมจิกได้ขวาได้ขวา
เร็ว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 
มาดูเกมกัน
ได้
เป๊ะเร็ว
ต่อครับในสนามที่หนึ่งครับ
หลังเข้า
ข้าวต้มมัดขวางสนามไว้ด้านขวา
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
ยังติดเชียงรายอะคาเดมี่แล้วโต้กลับมาสองคนลูกนี้
ตกตก ตก ตก ตก
super save ครับลูกนี้ อ้าวเซฟอย่างดีแล้วออกบอลแบบนี้โอ้โห
เฮ้ย ข้างบน ไอ้
เอาแล้วออกบอลพลาดอีกแล้วแม่เพื่อนยังหันหลังอยู่ครับ
ไปก็เร็ว
เอาแล้วครับต้นมัดจะได้เฉือนมาที่กองหน้าลากโยกครับแต่เข้ากลับซ้ายแล้วยิง
เอาเชียงเอาเชียง เอาเชียงเอาเชียงมาเล่นตรงนี้
อ้าวแล้วเรื่องเกิดขึ้นได้ครับเรีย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 บร้อย
เริ่มไหมเริ่มไหมแบบเป็นอย่างเริ่ม
อ่าเขาต้นมัดครับตัวเล็กตัวเล็กขอบอลมาลูก
สตันไปวินึงนะคะ
เอาเอาใส่ถุงไว้ให้โค้ชหน่อย
ที่ที่ยูสิบสามโดน
ขอบคุณครับ
โดนนำไปนะคะ
โอ้
เลยสตันไปนิดนึงค่ะ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าครับ
โค้ชบิ๊กไม่เห็น
ไอ้เบ้
ไม่ต้องเถียงกรรมการครับเล่นนะครับ
หน้าสองตัวมาข้างหน้าดิ
ยาวยกยาวมา
เฮ้ย
กลับมาในสนามที่สองครับหมายเลขสิบห้าเจ้าจิ๋วแต่แจ๋วครับดึงควายโอ้โหซอหลอกสวยครับยังไม่ผ่านโอเชียน ให้บริการเชลาคานี่ขวางไปหน้าหมายเลขสิบแปด สิบแปดทำไงไม่ผ่านครับ
ไอ้เพชรลงไอ้เพชรลง
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยสนามนี้
พี่ออส
โอ้ย
พี่ออสกับเต้เข้ามาเข้ามาคนละฝั่งดิกดดันเซนเตอร์เขาคู่ดิเดินคู่อ่ะ
โอ้สนามไหนก็สนุกครับ
เก็บบอลก่อน
นี่ขนาดไม่มีเงินรางวัลยังสนุกขนาดนี้ครับถ้ามีเงินรางวัลจะขนาดไหนครับ รอบหน้าแน่นอนครับค่าสมัครสองพันห้าร้อย
กัปตันกัปตันทำอะไรกัปตัน
เงินรางวัลสามร้อยฮะ
ออกเดินหน่อย หน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย
โอ้ผู้สาวโตบินไปเซฟไว้ลูกนี้
รับก่อนรับก่อนคนนึงคนนึงลงไปคนนึง ไอ้เซนเต้ไปรับคนนึงก่อน ห้อยไปตัวเดียว
ไปลงไปแทนกัปตันหน่อยไอ้กีตาร์ไป
ไปโต้เร็ว
เฮ้ย
มาที่เบอร์สิบเจ็ดเลี้ยงผ่านเข้ามาเอา เอา เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่าไม่ฟาวเหรอตามประตู
โอ้โห ช็อตนี้สุดมันเลยครับผู้รักษาประตู
เฮ้ยบังก่อนบังก่อนบังก่อน
ยิงไปลูกนี้ผู้รักษาประตูกระโดดเซฟครับ
เซนเต้ไม่กลัวเลย ไอ้เซนเต้มันเน้น
แล้วก็เอาหน้าไปบล็อกอีกหนึ่งครั้งครับ
เซนเต้เอ้ยสุดคุณ
นี่ครับกองเชียร์ก็เชียร์สนุกสนานครับ
ไอ้เทสเทสเทส กำแพงสามพอกำแพงสามพอจบเลยที่เหลือเอาคู่ ยัดเอาเดิน
ได้ครับโค้ชตูนเสนอมารางวัล Man of the Match นี่รายการรอบหน้าเราจัดให้นะครับ
อย่าพวดเดิน ออกเร็ว
ขนาดขนาดรางวัลพิเศษผมให้โหลดไปเป็นหลักพันแล้วฮะ
ช้าช้าช้า ช้าก่อนช้าก่อนช้าไม่ต้องรีบ
อ่ะคอมเมนต์คอมเมนต์
อ่าลูกที่สี่นะคะ จากพี่ไอรินนะ
เจ๊
มีโล่ทองคำแล้วก็จะเอาถุงมือไอ้ที่
คะ ทันไหมคะ
กัปตันกัปตัน
เกี่ยวข้าวครับ
กัปตันซ้ายขวา
เพิ่มสีเป็นสีทองครับไปมอบให้ฮะ
ใหญ่ใหญ่ทั้งคู่เลย
โอ้โหทางด้านเอสเคก็ขยับตัวสำรองให้น้องๆได้เล่นแล้วในสนามที่สองครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลการแข่งขันแล้วโดนมาสี่ลูกแล้ว
เเอาเก็บมาด้วยเพชร
สบายสบาย งั้นเรามาภาคสนามที่หนึ่งกันสนามเดียวเลยดีกว่าครับพอสกอร์ยังไม่ขาดยังเสมอที่หนึ่งต่อหนึ่ง
เอาใหม่ได้
เอาใหม่เป๊ะเอาใหม่ไอ้ช้าช้าเป๊ะ เป๊ะ
มันมันมันยกลงเขตโทษ
ไอ้ เป๊ะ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 
เอาเอาลงเขตโทษกับปอ
เป๊ะ เป๊ะเป๊ะ drop หน่อย drop หน่อยไม่ต้องเร่ง
นี่ครับ ในสนามที่สองนี่ เอส เค Academy ได้ประสบการณ์ไม่มากก็น้อยแล้วกับการเจอทีมอย่างเชียงราย Academy นี่
ขอโทษด้วยลูกอ่าขอโทษกันด้วย
เออแค่นั้นแหละ ให้ช้าหน่อยช้า
มาดูสนามที่หนึ่งกันดีกว่าครับสกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับถ้ายังจบเกมด้วยรูปแบบนี้นี่ดวลกันถึงฎีกาครับจุดโทษครับ
มาแล้ว
เกมด้วยรูปแบบนี้
ครับอ่าลูกที่ห้าครับ
สนามที่สองก็ไหลนะครับสกอร์ไหลครับเปิดก่อนไม่ค่อยได้เปรียบนะฮะ
จากน้องออกัสครับ
ไปแย่แรงเต็มครับ ไม่เป็นไรครับน้องๆได้ประสบการณ์ครับเจอกับของแท้ครับ
กรรมการเปลี่ยนตัวครับ ต้นกล้าต้นกล้ามามาร์คมาร์คมาร์คทีหลัง
ปรับได้สองเหมือนเดิมพี่น้องตัวเดียว เฮ้ยกลับเทสเดิม
นี่ครับข้าวต้มมัดได้เปลี่ยน
กินน้ำกินน้ำให้เต้กินน้ำก่อนเร็วๆ
ผู้เล่นเกมรับลงมาแพ็คแล้วฮะ
ไอ้เข้าคู่เข้า
เทสเกมรับด้วยนะเทส
เชียงรายอะคาเดมี่ก็เปลี่ยนเกมลุกลงมาครับแล้วหกสิบเจ็ดบอลโอ้โหลูกนี้ฉลับครับมา
เฮ้ยเอาคู่ให้ได้คู่ได้เอ้ยดูว่าคู่ให้ได้ เทสเทสระวังโฉบเทสอยู่ข้างในเทส
หมายเลขหกสิบเจ็ด
ตัวนอกเทส
มีลูกเสิร์ฟหรือเปล่าให้มาตรงกลางโอ้โห มันเหมือนจะไปตรงประตูตลอดเลยครับ
เอาไหมเอาคู่เลยเอาคู่ปีกชนปีกปีกชนปีกนิดเดียวนิดเดียวน้อง
ใช่มุมมุม ได้ยิงกี่ประตูละ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
แล้วดูครับโอ้โห
เตะยาว
เตะอย่างกับผู้ใหญ่
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เทสโทษปอลูกนั่นนิดเดียว
เป๊ะเป๊ะ
เทสไปเปล่าเทสถอยมาก่อน
เทสเทส
แล้วถอยเลยเตรียม
โอ้เจ็บเลย เอา
เกมรับ
คว้าง
ละหนึ่งหนึ่ง
อย่าพวดอย่าพวดตีเยี่ยมมากตีเล่น อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเร็วอย่าเฝ้า ไอ้ตีเอาให้ได้ตีเดินเดิน เดิน อย่าพวด
ไปเลยที่เข้าไปเอ็ดจะเดียว
นิดเดียวนิดเดียวน้อง
เอาแรกเลยยัดเอาแรกเอ็ดตามเลย
ตามตามอย่าพวดนะไม่ฟาวเดินเร็วแค่นั้นแหละจบ
คนดิ้นไปดิ้นมาเลยสาที่ว่างเลยหมู
เดิน ไปไปเทสเทสเทสเกมรับเยอะๆนะใช่ ใช่เกมรับเยอะๆนะ
โอเคมา ครับ โอ้สู้ครับโอ้ชุดสำรองมาสู้ครับ
อย่าพวดอย่าพวดง่ายๆง่ายๆ
สี่สองครับ
ไอ้จีเล่นยากจี
แล้วมาดูสามที่หนึ่งไปแล้วมาเจ็ดสวนกลับไปแล้ว
ไปเร็ว
สี่สิบสามสี่สิบสามแล้วก็การแมนกระแสแล้วสับเรื่องนี้ยังไม่เข้าทีเล่นได้สับอีกทียังไม่ผ่านนะแม่
พอพอพอ
วางละมาเลย
วางละเลย
ละมาเลยว่างละละละ
พอใช้ไปซ้อนออก ช้าช้าเกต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 ดรอปหน่อยให้เพื่อนพักแป๊บนึง ให้มันหายใจหน่อยนึง
มาคนเลยมาคนเลย
เจเจจบ
โอ้ ไปวิ่งเลยกีตาร์ให้ลงไปวิ่งเลยวิ่ง
ไปฟังมาเล่นฟังมาเล่นอย่าเข้าอย่าเข้าใน เข้าใน
ตามตามตามสีใกล้ๆเนี่ยไป
เออกระตือรือร้นหน่อยวันชัย
ปวดไปปวด
มาดูครับหกสิบเจ็ดผิวมาด้านข้างแล้วล็อกให้หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าคืนไปด้านหลัง กลับซ้ายยังมาสวยครับผ่านมาหนึ่งผ่านมาสองเข้าขวาแล้วจ้าลูกนี้
เดิน
เอาใหม่นี่เลย
โอ้ยกองเชียร์
ฟีฟ่าฟีฟ่าฟีฟ่า ออกมาเลยออกมาเลย
เด็กน้อยตกใจครับในรถเข็นตกใจ อะไรเนี่ย
วันชัย
สนุกสนานครับว่ากันไปครับ แค่ไม่ตะโกนลงไปในสนามก็พอครับ
ให้เขาวางแล้วถอยรับเลยถอยรับถอยรับ
มันไว้เขตโทษ
ครบคู่ครบคู่ ไอ้เจ๊ครบคู่
โอ้วันนี้ก็เห็นหลายๆทีมประสบผลสำเร็จครับ
วันชัยไปดิวันชัยดอกเข้าไปดิ
อย่างเช่นบางฟ้านะครับคว้าอันดับสามใช่ไหมประตูเมื่อกี้
ลูกช้าช้า
ที่คุณแพ้มา โอ้ไม่ธรรมดาครับดีใจกับครูบังด้วยในการพัฒนาเด็กๆครับ
วันชัยวันชัย วันชัยดึง
เป็นทีมที่ใช้การพัฒนาอย่างจริงจังครับ เสริมทักษะมา
เดินวันชัย
หัว
เยี่ยมมากลูกวันชัยกดดันหน่อย
จังหวะเดียว
ไป อย่าพูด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 
เอาลงกับมือนะ
ไอ้ปิ๊ วันชัยลง
หมดเวลาการแข่งขันค่ะเชียงรายอะคาเดมี่เอาชนะ
เรียบร้อยครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ
เจ้าภาพไปนะคะเอส
เดี๋ยวพี่อาร์
เคอะคาเดมี่ไปห้าประตูต่อสองค่ะ